ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขาใหญ่Artmuseum นะคะ ซึ่งจะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับรูปศิลปะต่างๆนะ แต่พิพิธภัณฑ์เนี้ยเขาจะมีอยู่โซน A B C นะคะ แต่เขาห้ามถ่ายวิดีโอ ให้ถ่ายได้แต่รูปแล้วก็ข้างบนนะคะ จะมี shop คาเฟ่อะไรด้วย เราก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอที่นี่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะ อยากบอกว่าศิลปะคือสวยมากเข้าไปแบบถ้าใครมาคือคุ้มค่ามากเลยนะคะ ที่อาร์ตเขาใหญ่Artmuseum นะคะ แล้วก็ค่าเข้าที่นี่ฟรีด้วยนะคะ ที่เช็คอินต่อมาของเรานะคะ ก็คือวัดบุญราศีนิโคลัสนะคะ เป็นวัดโบสถ์ที่สวยงามมากนะคะ
ปะเข้าโบสถ์เลย
อยู่ท่ามกลางหุบเขาที่อำเภอปากช่องนั่นเอง ภายในโบสถ์นะคะจะเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น มีเรื่องราวของคริสตจักรที่บอกผ่านภาพเขียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาดัมเอวา แต่ละภาพเนี่ยจะแฝงไปด้วยความงามของศิลปะด้วย นี่ก็จะเป็นรูปของพ่อนิโคลัสนะคะ ภายนอกนะคะจะให้บรรยากาศที่สดชื่นร่มรื่นบรรยากาศรอบๆตัวโบสถ์จะมีต้นไม้ล้อมรอบแถมหุบเขาเนี่ยล้อมรอบสวยงามมาก นี่เราก็เพลิดเพลินเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีรูปปั้นของพ่อนักบุญนิโคลัสนะคะ แต่ว่าเราอะทำไฟล์ภาพมันหายแสงไฟล์นี้ก็เสียงหายอีกนะคะ เลยไม่ได้เก็บภาพมาก็คืออยู่ด้านหลังที่เรากำลังเดินไปนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาดูนะคะ คือสวยงามมากบรรยากาศดีมากนะคะ มารับชมกันได้นะ เดี๋ยวเราไปกันจุดอื่นเลย ขอบคุณค่ะ
นี่ ที่พักของเราว้ายผีเสื้อในคืนที่2ที่พักคือดีมากราคาก็ดีมากเลยนะคะ แถมเจ้าของก็น่ารักมาก อันนี้คือร้านกว้างๆของเราทั้งหมดเลย แล้วก็รถของเราสามารถจอดข้างๆบ้านนี้ได้ แล้วพาเข้าข้างในกัน นี่ก็ข้างในที่พักนะคะ แล้วก็ตรงนี้เปิดม่านมา ก็จะเป็นวิวข้างๆของเรา ตอนเย็นเขาสามารถสั่งหมูกระทะกินได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ มีตู้เย็น แล้วก็มาในโซนห้องน้ำ นี่ โอเค สะอาดอยู่นะ เข้ามาแล้วคือห้องหอมเลยแหละ โอเคครับ น่ารักมาก เจ้าของก็น่ารัก วิวก็โอเคเลย
แบบไม่มี plan ใดๆทั้งนั้นเลย
เมื่อ
แล้วก็จะลองดูว่า
เข้าสู่ที่พักก็ต้องดูคลิปตัวเอง
จะเป็นยังไงนะคะเป็นรถส่วนตัว แต่ว่าเราก็จองที่พักแล้วก็จองแบบ
ใส่อยู่นะ
ไป
เธอระวัง ไปทางนู้น
ไป
ขึ้นมา
นี่เรามาถึงน้ำตก
อืมหนักกว่าเธออีก
ผุด ธรรมชาติแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาสายนะคะ เขาปิดตอน 4:30 เราก็เลยไม่ได้เล่นน้ำ น้ำก็จะเป็นแบบนี้ คนเยอะมาก เพราะวันนี้เป็นวันหยุด ไม่เป็นไร คุณชายมาวินก็ร้องเพลงดีกีตาร์มันๆไป
ว้าว
คืนที่2ของเรา บรรยากาศโรงแรมดีมาก ที่พักน่ารักมากค่ะ โอ้ พระจันทร์ สวยมาก กลมดิกเลย
แกเลย
เช้าแล้ว มาแล้วครับ เราจะไปเขาใหญ่กัน เห็นหมอกแล้ว อุ้ยเธอหมอกจริงๆ ไม่ใช่ควัน ขอเปิดหน้าต่าง
เส้นทางที่แสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมผัส กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส
ธรรมชาติ
อุ้ยลิง ลืมเลยกู
<laughs> ลิงเข้ารถ
เมื่อสายฝนหล่นลงจากฟ้า ฉันเฝ้ามอง นอกหน้าต่างนั้นยังคงเห็น เธอเต้นรำเปียกปอน หมู่ใบไม้โบกมือทักทาย สายลมเพื่อนเก่า
ว้าว
ดังคืนวัน
ยอดเยี่ยมนะคะ
ที่เคยล่วงผ่าน
แล้วเราก็จะไปเรื่อยๆเลยบรรยากาศดีมาก นี่ว้า
เมื่อยามร้อนเดือนเมษา
ว
อ่อนล้าโรยแรง ดวงอาทิตย์ยังส่งแสงลอดไป ในความทรงจำ หมู่ใบไม้
แฟนใครเนี่ยโคตรเท่เลย
ร่วงโรยปลิวไปตามสายลม นกตัวพุนที่เคยชื่นชมหายไป ไม่กลับคืน
อยู่ถ่ายรูปเปล่า
ตรงนี้ใช่ตรงที่เธอจะมา
เมื่อลมหนาวพัดโชยมา ค่ำคืนแสนนาน ฟังบทเพลงของดวงจันทร์กล่อมควันในยามนิทรา มีเรื่องราวของวันก่อนซ่อนอยู่ในแสงดาว ยังคงคิดถึงเธอเปลี่ยนไปเพียงฤดูกาล
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปผาตอมใจกันแต่ใจเราไม่จางเฮ้ <laughs> บรรยากาศคือดีมากมีหมอกตลอดทางเลยแบบ love มากชอบมาก โอ้
นี่เขาปิดแอร์เนี่ยเธอ
อุ้ยเข้าหมอกของจริงครับ
เราเข้ามาสู่ในหมอกจริงอะในกล้องมองไม่เห็นนะคือหมอกจริงๆ โอ้สวยมาก ไปเลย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  โอ้ นี่เรามาถึงผาตรอมใจแล้ว เย็นมาก
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม
นี่นะครับ ตอนเช้าอากาศเย็นๆต้องมาม่าเท่านั้นครับกำลังแกะทั้งสองซองเลย เป็นแม่บ้านที่ดีหรือเปล่า กุญแจรถอยู่ไหนวะ
มีไข่เจียวด้วย
นั้นเอามาหน้าร้อนมันก็ไอ้นั่นนะ
อากาศเย็นมาก <laughs> ก็ออกจากอำเภอปากช่องแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ก็การท่องเที่ยวรอบนี้นะคะ เป็นทริปที่ดีมากๆ แล้วก็
โอ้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 
เราก็ได้เขียนแผนมาแล้วไม่มีการเที่ยวแบบปุบปับ แต่ว่าก็อาจจะมีเปลี่ยนแผนบ้างนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะซื้อน้อยหน่าให้กับแม่กัน <laughs> พอดีเจอร้านน้อยหน่าสวัสดีค่ะ หลังจากที่เราซื้อละมุด
ไม่ใช่คัน
น้อยหน่า ให้คุณแม่นะคะ เสร็จเราก็จะเดินทาง โดยที่เราก็ ปักหมุดกลับไปที่บ้านเลยนะคะ แต่ถ้าเราเจอทางไหนเจอที่เที่ยวที่ไหนเราก็จะแวะตามทางเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือไม่มีแผนใดๆแล้ว เพราะแผนเราอะวันนี้เราจะจบวันที่เขาใหญ่ แต่ก็ทางระหว่างทางกลับอาจจะเจอที่เที่ยวก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณที่ถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะ อาจจะมีไปเที่ยวกันต่อ หรืออาจจะไม่มีเที่ยวกันต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็
ลุย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นเขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าจะเป็นทางผ่านที่เรากลับบ้านที่แถวชลบุรี นะครับ ซึ่งเราจะไปลงที่ทางขึ้นเขาใหญ่ที่ปราจีนนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาเขาใหญ่อีกครั้ง จากบรรยากาศที่มืดๆ ตอนนี้
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าตอนนี้สว่างไสว นะครับ ก็เจอกัน สู้ๆครับไปชม
กลับเข้าเขาใหญ่อีกรอบ กลับบ้านเรารักรายเดียว ผาหินซ้อน โอ้หรือว่าจะเดินแบบไกลๆไม่ได้เดินไกล เรามาอยู่ที่ไหนคะที่รัก
ผาหินซ้อนนะครับ จาก จังหวัดปราจีนบุรี
เย้
นี่มันมีบันไดตรงนี้ไหม
นี่ปะ พื้นที่นี้ไม่มีใครเป็นของเรา
ระวังตก ระวังตกผานะ
โอเค ตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะ ระวังนะที่รักอย่า ทำเป็นเล่นอย่าทำเป็นตลก เย้ หันหน้ามาเย้ ว้าว น้ำตกเขาอีโต
หากเหนื่อย้ใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
กลางมือแต่หน้าแบบนี้มา
ออกเดินทางอยู่บนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความ